สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มาพบกับ กันกับช่องสีดอบุญรอดนะครับ วันนี้มาพบกับพี่สีดอบุญรอด กลับมาจากทำงานนะครับผม หลายวันเลยครับไม่ได้ ลงคลิป ติดภารกิจ หลายเรื่องครับ ไม่ใช่ภารกิจช้างภารกิจควานนะครับ ที่ควานติดภารกิจ งานบวช ลูกชาย ก็ได้มีเวลาลงนะครับ เนี่ยเพิ่งกลับมาจากทำงาน แบบย้ายหลักขึ้นมาครับ มาอยู่ข้างล่างนะครับอยู่ติดกับพายยูโรครับเนี่ย สีดอ บุญรอด เพศผู้ไม่มีงาครับ เชือกเดียวครับในวังช้างอยุธยาแลเพนียด เพศผู้ครับ ไม่มีงา เอฟ ซี หลายคนก็ถามว่าทำไมบุญรอดไม่มีงา บุญรอดเป็นช้างสีดอครับผม เกิดมาไม่มีงา แต่เขาเป็นเพศผู้ครับผม ตัวนี้ก็เป็นช้างที่สูงที่สุดนะครับในวังช้างอยุธยาแลเพนียด แล้วก็ หลังจากตกมันก็อ้วนขึ้นมาหน่อยครับ บุญรอดก็ทำงานทุกวันนะครับ ให้แม่ เอฟ ซี แวะเวียนเข้าไปขี่เข้าไปหาได้ครับผม วังช้างอยุธยาแลเพนียด หรือว่าจะมาที่หมู่บ้านเพนียด ช้างหลวงก็ได้นะครับมาดูช้างแฝดนะครับ แฝด ชายหญิงครับผม เพิ่งคลอดนะครับแฝดชายหญิง เราไม่ได้ไปถ่าย มาลงนะครับเพราะเราทำงานนะครับตอนนี้ คิดถึงก็มาหาได้นะครับ เดี๋ยวมาหาได้ ขาหลังที่ เป็นรอยขาวๆคือ เขารักษาขึ้นมาครับเป็น โดนระเบิดนะครับผม ขาหลังบุญรอดโดนระเบิด เมื่อก่อนไม่ได้ชื่อบุญรอดนะครับชื่อสีดอนำชัยครับผม เขามาเปลี่ยนเป็น สีดอบุญรอดครับพอรักษาหาย มีบุญเลยถึงรอดครับผม เนี่ยโตมาก็ยังเป็นเป็นรอยอยู่ครับ นะ ขาซ้ายด้านหลังครับ นี่เราก็กำลังจะ ปลูกต้นไม้ให้ร่มรื่นนะครับนี่หมดเกาะ พญาเพชร มันจะปลูกต้นไม้ครับผม ปรับพื้นที่ครับ นี่ เราจะได้ลงมาปลูกข้างล่างครับ แล้วก่อนจะมีเนินอยู่ครับผมตอนนี้เนินเขาเกี่ยวลงไปแล้ว ข้างแม่น้ำจะเป็นต้นไม้ครับจะมีต้นไม้จะร่มรื่นนะครับ กำลังปรับพื้นที่ครับผมปรับทิวทัศน์ สวยงาม นะครับน้องช้างอีกเชือกหนึ่งครับเนี่ย พลายยูโรครับผม เมื่อก่อนเลี้ยงคู่กันครับเมื่อก่อน เลี้ยงคู่กับพลายยูโรครับ บุญรอดไปไหนยูโรไปนั่นนะครับ เลยควานเขามาครับ ให้ชื่อพี่อีครับควานอี ให้พี่อีเขาเอาไปดูแลครับผม แต่บุญรอดกับยูโรก็ยังติดกันอยู่นะครับยังจำกันได้ครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับผม นะครับหลังก้านกล้วยนะครับ หัวเชิด นี่กินต้นสับปะรดครับเป็นอาหารหลักครับผม อืมต้องแดด ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สีดอบุญรอดครับผมวังช้างอยุธยาแลพะเนียดครับผม